สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ วันนี้เราจะมาชมไม้มงคลนะครับที่ปลูกแล้วเรียกทรัพย์ร่ำรวยนะครับ นั่นก็คือเฟื่องฟ้า มีหลากสีนะครับแล้วก็ปลูกง่ายนะครับผม วิธีการขยายพันธุ์ก็ง่ายมากนะครับเฟื่องฟ้านะครับเห็นสวยๆแบบนี้นะครับผมเป็นทั้งไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับผม แล้วก็ยังเป็นราชินีแห่งไม้ประดับด้วยนะครับผม เวลาเราปลูกนะครับควรจะปลูกทางทิศไหนของบ้านนะครับ หลายท่านอาจจะทราบแล้วหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ เฟื่องฟ้าควรปลูกทางทิศตะวันออกของบ้านนะครับแล้วผู้ปลูกควรจะเป็นผู้หญิงด้วยนะครับยิ่งจะทำให้เสริมนะครับดวงชะตาของ ผู้คนนะครับที่อยู่ในบ้านเรือนครอบครัวนะครับผมมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับผม ดอกเฟื่องฟ้านะครับ จะออกดอกนะครับตลอดปีนะครับผม บางคนก็จะเรียกว่าดอกตรุษจีนนะครับเขาออกดอกตลอดปีนี้ครับเสริมฮวงจุ้ยดีมากนะครับผม ปลูกทางทิศตะวันออกของบ้านแล้วผู้ปลูกต้องเป็นผู้หญิงด้วยนะครับเพราะว่าเป็นราชินีนะครับแห่งไม้ประดับเลยนะครับผมดังนั้นควรจะเป็นผู้หญิงปลูกนะครับยิ่งจะเสริมนะครับส่งให้บ้านเรือนนะครับ มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับผมอย่าลืมปลูกทางทิศตะวันออกด้วยนะครับท่านผู้ชม เฟื่องฟ้าจะไม่ชอบน้ำมากนะครับไม่ชอบน้ำท่วมขังนะครับไม่งั้นจะเป็นโรครากเน่าได้นะครับผมให้น้ำ สามถึงห้า วันเลยก็ได้นะครับผม นะครับ แต่ว่าดินเนี่ยก็ต้องควรชุ่มอยู่ตลอดนะครับแค่ว่าไม่ชอบน้ำขังนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมมาถ่ายทำนะครับต้นที่บ้านนะครับต้นนี้มีสามสีนะครับสวยมากๆเลยนะครับ ก็ ลมแรงไปนิดนึงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับมีความสุขในการปลูกต้นไม้นะครับท่านผู้ชม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ